สวัสดีครับทุกคน เย่ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับคลิป unbox เหมือนเดิมนั่นเอง ก็ของครั้งนี้นะคะที่มา unbox ก็คือเป็นของที่เรา สั่งมานะคะจากเว็บ K-Town นะคะ ก็คือเป็นอัลบั้มของโซมินเอง ตอนแรกก็ลังเลมากๆว่าจะสั่งจากเว็บไหนดีนะคะ แล้วก็ไปเจอของ K-Town ว่า เขาจะแถม photocard ของโซมีเพิ่มมาอีกอัลบั้มละหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็เลย โอเค งั้นเราก็ซื้อของ K-Town เป็นครั้งแรกที่ลองสั่งจาก K-Town นะ เพราะว่า ครั้งก่อนนะของ เอ็กโซ อย่างเงี้ย เราก็จะสั่งของ G-Market ใช่ไหม เป็นครั้งแรก อันนี้ก็เป็น K-Town ครั้งแรก นี่ อุ้ย เห็นของแถมด้วย แป๊บนึงขอ จัดพื้นที่วางของตรงกล่อง โอเค นี่ทุกคน ตื่นเต้นมาก ต้องระวังไม่ให้โดนอัลบั้มเนาะ อันนี้ก็คือสั่งเวอร์ธรรมดามา สองปก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร photobook หรือเปล่า จำไม่ได้ ว้าว ว้าวทุกคน แล้วก็คีโนมาอีกอันหนึ่งนะคะ คีโนมีหนึ่งเวอร์ คีโนมีหนึ่งปก มีอันเดียวเนาะ อันนี้ อันนี้เป็นคีโนเวอร์นะคะ โซโซ Jeon somi น่ารักมาก อันนี้น่าจะเป็นการ์ดของแถมได้การ์ดซ้ำมาด้วย เย้ ไม่เป็นไร นี่ น่ารักอ่ะ โซโซนะคะ นี่ โอ้ย อันนี้น่ารักการ์ดอันนี้น่ารัก เอ็กโซ เอ็กโซ โอ้ยน่ารักทุกคน อันนี้เป็นของแถมนะคะที่ได้มาอัลบั้มละหนึ่งชิ้นนะคะ คาดว่า อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะอันนี้มันแบบเดียวกันเนาะ น่ารักแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะได้การ์ดอะไรยังไง เดี๋ยวเราก็เริ่มจากคีโนะก่อนเลยเนาะ เพราะว่าอีกสองอันไว้ก่อน แกะแบบระมัดระวัง สุดๆ ว้าว อันนี้เหมือนจะเป็น magnet หรือเปล่า นี่เป็นสติกเกอร์หรอ tattoo หรอ ก็คือแกะหลุด หลุดหมดพังหมดไง ไม่เอาละ เอาเป็นว่านะ มันคือสักอย่าง น่าจะเป็น magnet นะ ดูจาก ลักษณะรูปร่างแล้วก็นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์แน่เลย เป็นสติกเกอร์เนาะอ๋อน่ารัก น่าจะเป็นสติกเกอร์ใส มีโซมี โซโซ โซมนะคะ น้องส้มของเรา มีกระต่าย มีอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจัง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ว้าว นี่อันนี้เป็นตัวคิโนะเนาะ น่ารักมาก เขาเรียกว่าอะไร เป็นหนังสือแบบ เป็นลายหนังสือที่แบบ ช่วงนี้ฮิตๆใช่ไหมฮิตๆกันมาสักพักแล้วน่ารักมาก The first album So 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 เดี๋ยวเราต้องเอาไปใส่ ในแอปคิดของเราเนาะ เข้ามาดูอันนี้ต่อ นี่ก็เป็นรูปนะคะ อืม คือแบบดีใจแทนโซมีมากๆ เพราะว่าได้ถ่ายหลายเซตแบบชุดหลายชุดมากอะทุกคน เนี่ยดูดิ ชุดแทบไม่ซ้ำกันเลย เนี่ย นี่ จริงๆชอบโซมีอันนี้มากๆที่เป็นชุดฟ้าๆแบบกระโปรงฟูฟ่องแบบสวยมาก แล้วก็โซมีกับผมทอง ผมสีบรอนซ์ก็คือ แบบ ผ้าฉันเถอะแบบ โอ้ my god เดี๋ยวใส่ไม่ลง เข้ามากๆเลยกับโซมี โอเค ต่อมาเอาเป็นอันนี้เนาะสีชมพูก่อน ว้าว ดูดีนะ อันนี้ขออนุญาต ทำการ ฉีก เดี๋ยวแกะทีเดียวสองอันเลยดีกว่าไหม จะได้แบบรวดเร็ว มา ผิวสัมผัสดูแบบ ยังไงไม่รู้อะ มันไม่ได้เงาเงาอะทุกคน แต่โอเคนะ แต่จับแล้วแปลกๆดี นี่ก็จะมี list เพลงนะคะ จะบอกว่าเพลง Anymore เพราะมาก ไม่เห็นใช่ไหมนี่ขอโทษที เพลง Anymore เพราะมาก เป็นเพลงที่เราชอบที่สุดในอัลบั้มนี้เลยอะ ถ้าไม่รวมแบบเพลง title นะ เป็นเพลง B-side track ที่ชอบมากๆ เพราะว่ามันเพราะมากทุกคนก็คือเหมือนเพลงเนี้ย เอ่อ Pink Sweat ใช่ไหม เป็นคนแต่งด้วยใช่ไหม แล้วก็แบบเพราะมากจริงๆ ชอบมาก แกะยังไงให้มัน ไม่เป็นรอยอ่ะ กลัวแบบแกะแล้วมัน ค่ะ นี่ค่อยๆ โอเค ว้าว น่ารัก ขอขยับ ขึ้นมาน่ารักมาก คือของแถมเยอะมาก อันนี้ อันนี้เป็นตัว ซี ดี เพลงเนาะ ก็จะมาในรูปแบบนี้ อาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็โอเคอยู่นะเนี่ย ก็มี list เพลงอยู่ข้างหน้าใช่ไหม นี่ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แบบเรียบๆหน่อย แล้วก็นี้อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์ชื่อเพลง แล้วก็ มีเข็มกลัดมาให้เนาะ เข็มกลัด Somi นี่อันนี้น่ารัก อันนี้เป็น planner นะคะ planner Somi เนาะ ใช้เอาไปใช้ได้เลย ใช้ได้จริง น่ารักมาก ดูดิ มีเขียนมาให้ด้วยแต่ว่า อ่านไม่ออก โอ้ยมีภาษาอังกฤษนี่ Yes, my first album is finally out. It's actually been five years since I've been a part of a physical album. It's really was a lucky road, roller coaster ride. But I'm now in a place where I can confidently, comfortable, comfortably, and proudly share everything I've been working on. This album feels like house. I put all of my heart and soul into each and every track in the album. โอ้ยน่ารักประมาณเนี้ย อ่านถูกไหมเนี่ยถูก ก็คือเหมือนแบบ เขามีแบบใส่หัวใจใส่จิตวิญญาณลงไปในอัลบั้มนี้เลยนะ ในทุกๆเพลงในนี้เลยนะอะไรเงี้ยน่ารักอ้า โอ้ยได้การ์ดนี้ โอ้ยมีความโฮโลแกรมอ่ะ โอ้ยการ์ดนี้สวยมาก แต่การ์ดก็คือสภาพ โอ้โอ้น่ารัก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  เป็นแบบโอ้ยน่ารักอะทุกคน โอ้ยน่ารักมาดูรูปกันโอ้ยน่ารักน่ารักโซมีน่ารักมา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 ก เนี่ยทุกคนถึงบอกว่าแบบโซมีแบบได้ถ่ายหลายชุดมากๆอะซึ่งสำหรับเรามันดีมากๆนี่ก็เป็นเนื้อเพลงใช่ไหม เนี่ย Anymore ชอบมากนี่ Anymore แต่มันร้องว่าไงจำไม่ได้ <laughs> ต้องฟังไปด้วยร้องไปด้วยถึงจะร้องได้เพราะมาก อันนี้ก็เป็น photobook นะคะเป็นอัลบั้มรูปข้างในเนาะว้าว ว้าว โอ้ยทุกคนดูความปัง โอ้ยชอบชอบจริงๆ โอเคประมาณนี้ น่ารักอะเป็นอัลบั้มทำมาดี มากๆเลยนะแบบ ตอนที่เห็นตอนแรกที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าของข้างในเยอะด้วย ของข้างในเยอะมากนะคะนี่เรียบร้อยหนึ่งอันเนาะต่อมามาดูอันนี้กันเวอร์นี้ เวอร์สีขาวเนาะน่ารักน่ารักเหมือนกันเลย แค่ต่างสีกันเอง นี่ ว้าวอันนี้ข้างในเป็นสีส้มทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนเป็นซีดีสีส้มแต่ว่าอันนี้ต้องแบบว่าเรื่องรอยขีดข่วนเยอะมากแล้วก็อย่างตัวการ์ดอันเนี้ย มันมีรอยเยอะมากถ้าทุกคนเห็นเป็นรอยแบบ คือไม่ใช่รอยขีดอะไรเงี้ยแต่มันดูแบบ ไม่ได้การ์ดใหม่อะทุกคนมันไม่ได้เป็น feel การ์ดใหม่ขนาดนั้น แต่โอเคสำหรับเราเรารับได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำหนิการ์ดเนาะ นี่นี่ก็เหมือนกันเป็นสติกเกอร์เนาะ Don't worry be happy oh my god มีความเป็นแบบโซมีมากๆเลยแล้วก็เป็นเข็มกลัด อันนี้เป็น diary นะคะอันที่แล้วเป็น planner ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น diary เนาะ อันนี้ก็มีคำเขียนเหมือนกันมีรูปเหมือนกัน เขียนเหมือนอันที่แล้วเลย อันนี้อุ้ยอันนี้การ์ดโอ้ว้าวอันนี้เป็นการ์ดด้านเนาะเป็นการ์ดว้าว Xoxo the first album by Somi อันนี้น่ารัก อันนี้เป็นการ์ดด้านนะคะอันนี้จะเป็นการ์ดโฮโลแกรมหน่อยๆเนาะ นี่ อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้เซตนี้น่ารักเซตนี้น่ารัก เซตนี้ก็น่ารักรู้สึกว่าโซมีกับสีฟ้า แบบดูน่ารักมากๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเป็นเนื้อเพลงเนาะ ก็มาดูรูปกันอยากเห็นรูปชุดฟ้าจะมีไหม ว้าว อุ้ยเนี่ยเซตนี้น่ารักเซตนี้เซตนี้ชอบชอบเซตนี้มากสีม่วง ชอบไปหมดความจริงก็คือชอบทุกเซต นี่อ้อชุดนี้น่ารัก ก็คือปังมาก เป็นอัลบั้มแรกของโซมีที่เรารู้สึกว่าดีนะ ดีมากๆเลย แล้วน้องก็ควรมีอัลบั้มมา นานแล้วด้วยเรารู้สึกอย่างนั้นเลย แบบโซมีเป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน้องไปได้ไกลมากเลยนะ ทั้งในเกาแล้วก็อินเตอร์เลยอะ ที่จริงคือเรากับโซมีอายุเท่ากันนะคะ แต่จริงๆรู้สึกว่าโซมีแบบ ไปได้ไกล มากๆเพราะว่าแบบความสามารถเก่งมากแล้วก็แบบน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆมีเพื่อนทั่ววงการเลยนะคะ น้องแบบ make friend เก่งแล้วก็เป็นคน friendly ด้วย เดี๋ยว ขอเก็บอันนี้เราขอเก็บโซมีรวมกับเอสปาแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บการ์ดจากบัมก่อน สงสัย โอเค อยากเก็บการ์ดโซมีเลยอะทำไมอยู่ดีๆก็อยากเก็บการ์ดโซมีขึ้นมา แล้วประเด็นคือแบบที่จริงอยากได้หลายบ้านเพราะว่าอยากได้การ์ดโซมีเนี่ยแหละทุกคน เพราะว่าแบบมันน่ารักใช่ป่ะแล้วก็ มันมีเยอะมากไอ้สุ่มอันในสุ่มในหนึ่งอัลบั้มอะ การ์ดโซมีคือมีเยอะมากมีแบบหลายรูปอะ เราก็เลยแบบโอ้ยอยากได้แต่ว่า ก็ถ้าซื้อมาแล้วได้ซ้ำก็ไม่ ก็คงเศร้าก็เลย ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการ์ดแบบปกติอันนี้ที่ได้แถมมาจากเคทาวมีความงองอทุกคน นิดนึงอันนี้แถมมาจากเคทาวเนาะ เรียบร้อย น่ารักมาก เย่โอเค ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนก็ เย่ก็ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้มาเปิดเนาะ แล้วก็รู้สึกคุ้มนะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงในอัลบั้มของ Somi กันเยอะๆนะ เพราะว่าเพราะทุกเพลงจริงๆเลย โดยเฉพาะเพลง Anymore นะคะ ขอขายหน่อยเพราะว่าเพราะมากๆ ชอบมากๆ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย